สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่อง article นะคะ พอพูดว่า article อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่เนาะแต่ถ้าดูจากหน้าจอนะคะ เราจะเรียนกันเรื่อง a an the นั่นเองนะคะ ก็คือ a or a นะคะ แล้วก็ an แล้วก็ the นะ เป็นคำคุ้นหูคุ้นตานะคะ ที่เรารู้จักกันดีมากกว่าคำ article เนาะ แต่จริงๆแล้วภาษาอังกฤษนะคะ เขาก็จะเรียก สาม ตัวนี้ว่า article นะคะ article มีหน้าที่ทำอะไร article มีหน้าที่ใช้นำหน้าคำนามนะคะ ทีนี้คำนามในภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือมีหลายประเภทเลย มีทั้งนับได้ นับไม่ได้ เอกพจน์พหูพจน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะมีคลิปที่อธิบายเรื่องคำนามเอาไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวลองติดตามกันได้นะ แต่ทีนี้มาดูเรื่อง a an the กันก่อนนะ ว่าแต่ละตัวเนี่ยเขาใช้ต่างกันยังไง มันดูเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ ที่หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้ยแค่ article เอง แค่ a an the เอง แค่ใครก็ใช้เป็นอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วในภาษาไทยอะค่ะ มันไม่มีคอนเซปต์นี้อยู่ในภาษาของเรานะ เวลาเราพูดถึงคำนามเนี่ย เราจะไม่มีการเอาคำเหล่านี้ไปนำหน้าแล้วในภาษาไทยอะมันจะไม่มีคำเหล่านี้อยู่ หมายถึงว่าไม่มีคำที่สามารถเทียบเคียงกับ a an the ของภาษาอังกฤษได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นคอนเซปต์ที่เราอาจจะต้องจำขึ้นมาใหม่เลยนะคะ ว่าภาษาอังกฤษมันมีสิ่งนี้อยู่นะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเริ่มเลยนะคะ ที่ตัวแรกมา a นะคะ หลายๆคนคุ้นชินอยู่แล้ว คุ้นหูคุ้นตาอยู่แล้วว่า a มันก็ใช้เช่น a dog a cat อะไรแบบนี้เนาะนะคะ ง่ายๆค่ะคำว่า a นะคะ แปลว่าหนึ่งนะ แปลว่าหนึ่งอ่ะ ตัวเลขไม่สวยเลย ขอแก้ก่อน อ่ะ ไม่ได้สวยขึ้นมาเท่าไหร่ <laughs> อ่ะ a แปลว่าหนึ่งนะคะ แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ a อะค่ะ กล่าวถึงคำนามใดๆก็ตาม แปลว่าคำนามนั้นนะคะ เราจะมันจะพูดถึงคำนามที่มีแค่หนึ่งชิ้นหนึ่งตัวหนึ่งอย่างหนึ่งอะไรก็ว่าไปนะคะ มีแค่หนึ่งเดียวเป็นเอกพจน์นั่นเองนะคะ ทีนี้ครูดรีมเขียนไว้ว่า a บวก consonant sound นะ consonant sound คืออะไรนะ consonant sound คือเสียงพยัญชนะ เสียงพยัญชนะหมายความว่าอะไร เสียงพยัญชนะหมายความว่าใดๆก็ตามที่ไม่ใช่เสียงสระเนาะ ทีนี้ในภาษาอังกฤษอะค่ะ เสียงพยัญชนะก็คือทุกตัวเลย ยกเว้นนะคะ ยกเว้น A E I O U นะคะ ยกเว้น A E I O U เพราะอะไร เพราะ A E I O U ทั้งหมดนี้ในภาษาอังกฤษเป็นเสียงสระนะคะอ่ะ เพราะฉะนั้น a บวก consonant sound หมายความว่าเป็นเสียงพยัญชนะทั้งหมด ยกเว้นเสียง A E I O U และเสียง A E I O U คือเสียงอะไรนะ ยกเว้นเสียงออ่างค่ะ เอาพูดกันแบบง่ายๆ ยกเว้นเสียงอแอะอิอะอุอะไรก็ว่าไป ยกเว้นเสียงออ่างทั้งหมดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะ สมมติว่าเราเขียนว่า a dog นะ ก็คือตัวหน้าเนี่ยค่ะ เสียงแรกของคำนามอะค่ะ มันเป็นเสียง d d เนาะเป็นเสียงถ้าเทียบภาษาไทยก็คือเป็นเสียงคล้ายๆดอเด็กอย่างนี้ใช่ไหมคะเป็นเสียงนี้เป็นเสียงพยัญชนะไม่ใช่เสียงออ่างนะไม่ใช่เสียงออ่างนะคะเพราะฉะนั้นใช้ a ได้เราก็จะหมายถึงสุนัขหนึ่งตัวนะ a cat ใช่ไหมคะเสียงตัวแรกนะคะเสียงเสียงแรกของคำนามอะค่ะคือเสียง k เห็นไหม k at cat อย่างนี้ใช่ไหมคะ a cat ก็เลยเป็นเสียงพยัญชนะไม่ใช่เสียงออ่าง หรือว่าไม่ใช่เสียงสระนั่นเองนะคะ ดังนั้น a dog ก็หมายถึงหมาหนึ่งตัวสุนัขหนึ่งตัว a cat ก็หมายถึงแมวหนึ่งตัวนะคะนั่นเองนะประมาณนี้นะคะง่ายไหมง่ายเนาะทีนี้มันเริ่มยากขึ้นก็ต่อเมื่ออ้าวครูขาแล้ว an ล่ะคะเออมันหน้าตาคล้ายๆกันเลยค่ะมันมันเหมือน a เลยค่ะแล้วมันทำไมมันต้องมีแยกออกมามันใช้อย่างไรเนาะ an นะคะก็คือแปลว่าหนึ่งเหมือนกันนะแปลว่าหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าเขาบอกว่ามันบวกกับ vowel sound นะ vowel sound นะก็คือบวกกับเสียงสระนั่นเองนั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่ามันก็บวกกับเสียงใดๆก็ตามที่ขึ้นต้นด้วยอแออีออุอะอะไรก็ว่าไปคือถ้าครูดรีมเทียบให้ง่ายๆก็คือเป็นเสียงออ่างหนูต้องลองออกเสียงดูนะคะก็คือจริงๆเราต้องอ่านให้ได้ด้วยนะเพราะว่าถ้าเราสังเกตอย่างเดียวนะสมมติเราสังเกตอย่างเดียวว่าอ๋อก็เป็นตัวที่ขึ้นต้นด้วย a e i o u ไงใช่ไหมหลายๆโรงเรียนสอนแบบนี้เนาะซึ่งถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะเป็นวิธีสังเกตที่ง่ายด้วยนะสังเกตแค่ว่าอ๋อมันขึ้นต้นด้วย a e i o u ก็ใช้ได้แหละใช้ an แต่เดี๋ยวมันจะมีข้อยกเว้นค่ะเดี๋ยวครูดรีมเล่าให้ฟังว่าข้อยกเว้นคืออะไรแต่ตอนนี้เอาแบบว่าง่ายๆก่อนถ้าเราออกเสียงได้ถ้าเราอ่านออกแล้วเรารู้ว่าโอ้คำนั้นมันขึ้นต้นด้วยเสียงออ่างอย่างเงี้ยบวก an ได้เลยนะไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะ a e i o u หรือเปล่าเพราะมันจะมีบางคำในภาษาอังกฤษนะคะที่ไม่ได้ขึ้นต้นด้วย a e i o u แต่ดันออกเสียงออ่างนะเดี๋ยวมาดูกันในสไลด์ถัดไปนะคะดูอันนี้ก่อนยกตัวอย่างเช่น an ใช่ไหมคะ an อ่ะเอาคำง่ายๆเลย an apple an apple ใช่ไหมคะ apple นะเป็นเสียง a ถูกไหมตัว a ตัวนี้เป็นเสียง a เราสามารถดูได้ทั้งสองอย่างก็คืออุ๊ยมันขึ้นต้นด้วยตัว a ค่ะแล้วก็มันเป็นเสียงออ่างด้วยค่ะอ่าเพราะฉะนั้น an apple ใช้ an แน่นอนซึ่งก็หมายถึงหนึ่งเหมือนกันนะก็หมายถึง apple หนึ่งผลนั่นเองนะหรือจะเป็น an egg an egg นะ an egg egg ตัวนี้นะเสียงตัว e ก็เป็นออ่างเหมือนกันถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยเราก็เลยใช้ an นะเพราะว่ามันเป็นเสียงสระนั่นเองสังเกตได้ทั้งสองแบบคือครูคะมันขึ้นต้นด้วยตัว e ค่ะแล้วมันก็เป็นเสียงออ่างด้วยค่ะอ่ะก็เลยใช้ an เลยนะทีนี้มาดูข้อยกเว้นของมันกันนะคะข้อยกเว้นของมันเนี่ยเมื่อกี้ครูดรีมบอกว่าเฮ้ยมันมีนะบางตัวที่ไม่ได้ขึ้นต้นด้วย a e i o u แต่อ่านเป็นเสียงออ่างก็มีดังนั้นจะจำแค่ว่ามันขึ้นต้นด้วย a e i o u เนี่ยไม่ได้นะคะยกตัวอย่างเช่นคำนี้ค่ะ Hour คำนี้อ่านว่า hour แปลว่าชั่วโมง อ่า hour แปลว่าชั่วโมง ก็คือมันมี silent h อยู่ ก็คือมันมีเสียง h ที่ไม่ออกเสียง มันก็เลยอ่านว่า hour แล้วก็เลยกลายเป็นเสียงออ่าง ทั้งๆที่เขาไม่ได้ขึ้นต้นด้วยตัว a e i o u กรณีแบบนี้เราก็ต้องพูดว่า an hour เหมือนกันนะ an hour อย่างนี้นะ ถึงจะถูกต้องนะ จริงๆ ถ้าสังเกตดีๆอ่ะ มันมี silent h ใช่ไหมคะ คือเราไม่ออกเสียงตัว h มันก็เลยประหนึ่งว่ามันขึ้นต้นด้วยตัว o นั่นแหละ ถูกไหมเพราะเราไม่นับตัว h ไงเราไม่ออกเสียงนะแต่นี้ถ้าเราอ่านออกอะค่ะ หมายถึงว่าอ่านได้นะ รู้ว่ามันอ่านว่า hour ก็สบายละ เราก็รู้แล้วอ๋อมันต้องเป็น an hour นั่นเองนะคะอืม แล้วมันก็มีข้อยกเว้นอีกว่า อุ๊ย บางตัวขึ้นต้นด้วย a e i o u นะ แต่ไม่เป็นเสียงออ่างก็มีนะ เช่น university อ่า เนี่ยขึ้นต้นด้วยตัว u เลย ถ้าเราสังเกตว่า โอ้ มันขึ้นต้นด้วย a e i o u ใส่ an เลยค่ะ อย่างนี้ก็ผิดทันทีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะอ่านออกเสียงให้ได้มากกว่านะ มันจะช่วยเรามากกว่า คำนี้ออกเสียงว่า university ถ้าเทียบเป็นภาษาไทยมันคือเสียงยอยักษ์ พอเป็นเสียงยอยักษ์ปุ๊บ อ้าว ไม่ใช่ออ่างนี่นา ดังนั้นเราต้องใช้ว่า a หรือ a university นะ a university ต้องใส่ a ค่ะถึงจะถูกต้องนะ คำนี้แปลว่ามหาวิทยาลัยนะคะ โอเค นะ อันนี้ก็เป็นข้อยกเว้นนะคะ จริงๆ แล้วในเพจของเรานะคะ ในเพจตัว English Worksheets by Kru Dream นะคะ ครู Dream ก็มีสรุปเอาไว้ให้นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ แบบนี้เลยนะ การใช้ a กับ an นะ ไปโหลดดูกันได้นะคะสำหรับคนที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะคะอ่ะสรุปง่ายๆก็เอาไปแปะห้องนอนหรืออะไรก็ได้เนาะ อันนี้การใช้ a เห็นไหม a บวกกับใดๆหนึ่งสิ่ง หรือคำที่ขึ้นต้นด้วยทุกเสียง ยกเว้นออ่าง ครู Dream มีตัวอย่างให้แล้ว แล้วก็มีคำยกเว้นให้ด้วยนะคะ ส่วน an นะคะก็คือบวกคำที่ขึ้นต้นด้วย a e i o u ที่เป็นเสียงออ่างเท่านั้นนะคะครีมก็ยกตัวอย่างมาให้พร้อมมีข้อยกเว้นให้บางคำด้วยแบบนี้นะคะปริ้นออกมาแปะเลยหรือว่าจะเซฟไว้ที่ไหนก็ได้นะคะ อันนี้เป็นดาวน์โหลดได้ในตัว Google Drive หรือว่าในเพจของเราเองนะคะสำหรับคนที่เป็นสมาชิกนะคะ ไปกันต่อ มาที่ the ค่ะ หลายๆคนบอกว่าอ่าหนูรู้ละ a กับ an เนี่ยใช้กับเอกพจน์ใช่ไหมคะ พูดกับพูดถึงสิ่งที่มีอย่างเดียวใช่ไหมคะ อย่างเงี้ย the แปลว่าใช้กับพหูพจน์แน่เลย อะไรก็ได้ที่มีหลายอย่างถูกไหมชีวิตมันไม่ง่ายขนาดนั้นนะสิคะ ทุกคนคะ มันไม่ใช่แบบนั้นเนาะ the นะคะจะบวกกับ specific noun นะ specific noun เขาจะนับได้นับไม่ได้เป็นเอกพจน์เป็นพหูพจน์ได้หมดเลย ตราบใดที่เขาเจาะจงนะตราบใดที่มีเขาเป็นคำนามแบบเฉพาะเจาะจงลงไปนะ เราต้องการเน้นความเจาะจงเป็น specific ว่าแบบเป็นคนคนนี้เป็นคนคนนั้นเป็นของสิ่งนี้เป็นของสิ่งนั้นเราถึงจะใช้ the ลงไปนะคะ ไม่ว่าเขาจะนับได้หรือนับไม่ได้ก็ตาม Un คือนับไม่ได้ cn คือนับได้นะจะเป็น singular ก็ได้ จะเป็น plural ก็ได้นะ เอกพจน์หรือพหูพจน์ก็ได้ singular คือ หนึ่ง plural คือ สอง อันเป็นต้นไปนะคะ เขาจะเป็นอะไรก็ได้นะคะ the บวกอะไรก็ได้เลยนะ ขอให้เจาะจงอย่างเดียวเลย แปลว่าอะไรคะเจาะจงนะอ่ะคุณนิ้งก็สรุปง่ายๆไว้แบบนี้ อันนี้ก็เป็นใบงานใบความรู้ที่โหลดได้ในเพจหรือว่ากลุ่ม Facebook ของเราอีกเช่นเดียวกันนะคะ ใน Google Drive ก็ได้นะ ถ้าใครมีแล้วนะคะ The นะคะ บวกกับนามอะไรก็ได้ที่เข้าใจตรงกันระหว่างผู้ฟังและผู้พูด อันนี้เป็นเทคนิคพื้นฐานเนาะพื้นฐานของการใช้ the ก่อนนะคะ มันอาจจะมีเงื่อนไขในรายละเอียดลงลึกอีกมากมายนะคะ แต่วันนี้เรารู้เทคนิคนี้เราก็จะใช้ the ได้อย่างถูกต้องมากแล้วทีเดียวนะคะบวกกับคำนามอะไรก็ได้ที่เข้าใจตรงกันระหว่างผู้ฟังและผู้พูด เช่นอะไรคะ เช่น the sun มีอยู่ดวงเดียว เวลาเราพูดกับเพื่อนว่า hey the sun is so beautiful today hey the sun is so beautiful today เพื่อนรู้เลยว่าเราหมายถึงพระอาทิตย์ดวงไหน เพราะมันมีอยู่ดวงเดียว เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องพูดว่า a sun เพราะว่าพระอาทิตย์มันมีอยู่ดวงเดียวอยู่แล้ว รู้แล้วเพื่อนรู้แล้วว่าเราหมายถึงตัวไหนนะคะ พูด the ปุ๊บรู้เรื่องนะใช้ the ได้เลยนะคะ the teacher บ้างสมมติ สมมติเราเมาส์คุณครูนะ สมมติเราเมาส์คุณครู เราเรียนวิชาเนี้ยวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยมีครูดีมอยู่คนเดียวนะสอนอยู่คนเดียวเนี่ย สมมติเราอยากจะเมาส์กับเพื่อนแล้วเราเพิ่งเรียนภาษาอังกฤษเสร็จ หรือว่าเราอาจจะอยู่ในห้องก็ได้นะ เมาส์กับเพื่อนแบบเฮ้ยเฮ้ยแก the teacher is so beautiful อ่ะ <laughs> สมมุตินะบอกว่าแต่ว่าแม้คุณครูสวยจังเลยอย่างเงี้ยเออ the teacher is so beautiful ใช้ the ได้เลยนะคะเพราะอะไร เพราะในขณะนั้นณ context นั้นบริบทนั้น มีครูอยู่คนเดียวในห้องเลยถูกไหมคะพูด the ปุ๊บเพื่อนรู้เลยว่าหมายถึงใครใช่ไหมคะหมายถึงครูคนไหนก็หมายถึงครูดีมนั่นเองเนี่ยในกรณีที่เมาส์ครูดีมอยู่นะเป็นต้นนะหรือ the car หรือ the boy over there หรือ the pen จะเป็น the อะไรก็ได้ขอให้มันเจาะจงอยู่ในบริบทนั้นๆนะเราจะรู้ได้ยังไงว่าเมื่อไหร่เจาะจง มันขึ้นอยู่กับบริบทที่เราพูดคุยอยู่อะค่ะถ้าเราต้องการจะชี้ไปที่ตรงนั้น แล้วเพื่อนก็เห็นอยู่กับเราด้วยว่ามันคือสิ่งนั้น เราสามารถใช้ the ได้เลยนะคะเพราะว่ามันคือการเจาะจงลงไปนะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามั่นใจว่าผู้ฟังอะค่ะจะรู้ว่าเราหมายถึงของสิ่งไหนชิ้นไหนเนี่ยเราใช้ the กำกับได้เลยนะอีกกรณีหนึ่งคือมีส่วนขยายมาเพิ่มให้ เช่น the boy over there คือไม่ใช่เด็กผู้ชายคนไหนก็ได้นะ แต่ต้องเป็นเด็กผู้ชายที่อยู่ตรงนั้น the boy over there เป็นต้นนะคะ พวกนี้ก็คือการเจาะจงนะนั่นเองนะคะ โอเคอ่ะจบแล้วนะคะสำหรับ a and the การใช้ a and the ในวันนี้นะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจนะคะ ใครยังคงสงสัยอยู่หรือว่าโอ้ตามไม่ทันเลยยังไงนะ ย้อนกลับมาดูคลิปนี้ได้เรื่อยๆเลยนะคะ วันนี้ครูดรีมไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ